สถานที่ถ่ายคลิปวันนี้จะแปลกไปนิดนึงนะคะ แหม่งๆ ไม่ค่อยเหมือนแถวบ้าน แต่แม่หญิงจะบอกว่าเป็นที่ไหน เอาไว้คราวหลังนะคะจะเฉลย เอฟ ซี บางคนก็สอบถามเข้ามานะคะ ทำไมแม่หญิงมี
हाँ चल
คลิปให้ดูทุกวันเลย
हाँ
แม่หญิงไปเที่ยว เยอะมากนะคะ
चल वापस चल।
พอไปเที่ยวที่ไหนก็จะถ่ายคลิปเก็บมาเก็บมาไว้เป็นสต็อกเลย แล้วพอถึงบ้านนะคะ ก็จะเอาออกมาตัดต่อให้ได้ชมกันนะคะ เรื่อยๆเลย
बे अरे ये रहा लेज वगैरह
เด็กๆก็ได้ไปด้วย
लेना तो ले लो,
คือไปกันทั้งบ้าน
जाओ ले लो।
ผู้ชมก็เลยพลอยได้ดูไปด้วยนะคะ นี่ค่ะ อยากนำเสนอมากเลย คือเป็นสิ่งที่มองหามานาน ลูกตาลสด ถ้าไม่ใช่ฤดูกาลมันนี่จะไม่ได้กินเลยนะคะ ไม่ได้เหมือนบ้านเรา ที่ถ้าไม่ใช่ฤดูกาลก็จะมีแบบลูกตาลเชื่อม ลอนตาลเชื่อม ลูกตาลลอยแก้ว คือจะมีลักษณะแปรรูปออกมาให้กิน แต่ที่เนี้ยถ้าไม่ใช่ฤดูจะไม่มีขายเลยนะคะ พอแม่หญิงเห็นนี่ก็ดีดามาก อยากกินลูกตาลสด แถวบ้านก็นานๆจะมาขายสักทีหนึ่ง คือมันไม่เป็นที่นิยม คนขายเขาก็ไม่เอามาขายนะคะ เหมือนขนุนนะ ขนุนแกะเนื้อ เขาก็ไม่เอามาขาย ถามว่ามีไหม มี แต่พอเราจะกินเนี่ยเราต้องขอไปถึงในเมืองอะค่ะ แถวบ้านก็ไม่เอามาขาย ไม่มีคนกิน ไม่มีความต้องการ ว่างั้น มาดูคนอินเดียปอกลูกตาลกันนะคะ ยังไงก็ slow life เหมือนเดิม ไม่เร็ว ไม่รีบ ค่อยๆทำนะคะ และวิธีการปอกก็จะไม่ค่อยเหมือนของเรานะคะ ของเราจะเจาะตรงลอนมันแล้วก็เฉาะออกมาแล้วก็แกะเลย แต่ของเขาเนี่ยจะค่อยๆทำดูเอาอะค่ะ แบบเนี้ย สับแล้วก็แงะ ทีละหน่อย ทีละหน่อย เขาขาย สิบสอง ลูก สองร้อย รูปีนะคะ คือประมาณ แปดสิบ บาทต่อลูกตาล สิบสอง ลูก ลูกแบบนี้นะคะ ลูกเล็กลูกใหญ่ไม่เกี่ยงนะคะ ขอให้เป็น สิบสอง ลูก ก็จะขาย สองร้อย รูปี ไม่ได้ขายเป็นกิโล ถ้าลูกเล็ก ลูกอ่อนนะคะ ลูกตาลมันจะอ่อน ถ้าลูกใหญ่ ลูกแก่ ลูกตาลมันจะแข็ง เนื้อจะแข็ง ทีนี้เวลาคนอินเดียเขามาซื้อเนี่ย เขาก็จะเน้นเอาลูกอ่อนอย่างเดียว เขาจะไม่ชอบลูกแข็ง พ่อค้าก็ตามใจลูกค้านะคะ เอาแต่ลูกอ่อนก็แกะแต่ลูกอ่อนให้ อันนี้เขากำลังแกะให้คนอื่นอยู่นะคะ แม่หญิงมาหลังผู้ชายคนนี้ที่เขากำลังถือกล่องพ่อค้ามีคนเดียว ลูกค้าต้องหยิบใส่กล่องเอง แม่หญิงถามเขาว่าเขาขายหมดไหมวันหนึ่งเขาบอกหมดนะ อันนี้เดี๋ยวตอนเย็นๆก็หมดแล้ว แกะไปเรื่อยๆ
ใส่ตู้เย็นมาได้ไม่ใช่เหรอ
ยังไม่ครบ เขาเอาลูกเล็กนะคะ กล่องนึงก็เลยใส่ได้ประมาณ สิบแปดชิ้น สิบแปดลูก นี่ถ้ามีลูกค้ามารุมนะ รอเงิบเลย รอเงกสิ ตาย อันนั้นมันคือหงายเงิบเนาะ ต้องรอเงกเลย
นี่ลูกแก่ เนื้อจะแข็งหน่อย นี่ลูกอ่อน
นางไปแล้ว ลูกค้าคนนั้นนะคะ ตอนนี้ตามไม่อีกแล้ว
เราจะกินลูกตาลสดๆเลยนะคะ
ขอชิมก่อน
เอามือปอกได้เลย
เขาพกแว่นกันแดดกัน แม่พกแว่นสายตา
มีหล่นมีหล่น หวานนะ หวานมากเลย
เสร็จแล้วนะคะ เรียบร้อย ได้กินลูกตาลแล้วดีใจ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ